ไปเร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่กอดอย่างเดียวนะเว้ย
เร็วโต้เร็วใกล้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 
เก่งได้กับมาใส่ผมว่า
ใกล้เร็ว
ก็มวยเก่งได้กับมาใส่
เอาหน้าขาตีเบาๆตีเบาๆแทงเบาๆขา
อ่า อาจารย์เต้าท้องก็คุ้มมวยซ้อม
แขน
แทงเบาๆเร็ว
ต่อแขนต่อแขน
ใกล้ๆเลยโต้ช่วยแจม
พอได้แก้อยู่โปรโมเตอร์ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ
เร็วๆช่วยแจมเอาดินี่นี่นี่แจม
ช่วงนี้พอได้แล้วพอ
แค่มือโต้เลยเว้ย
พอได้แก้อยู่หกหาหกตัว
เร็วไปใกล้ๆกันใกล้ๆใกล้ๆโอ้
จะล้มรู้ด้วย
ลุกลุกลุก
เพชรออโต้ก็ยังว่างอยู่
แจมบอกค่อยมาย่านค่อยมาย่าน แจมบอกค่อยมาย่านค่อยมาย่าน
ไอ้บ้านกลางไม่มาเหรอสองคน
ไปมา
ดันออกจากออกจากมุมดันออกจากมุมตีดอกตีดอก ดันออกมาสิ เออ
มันนี้มาซ้อมหา
โอ้ยแกมันสู้ไว้วันนี้เว้ย
หมุนออกหมุนออก
หมุนมาโต้ไปใกล้กู
หมุนออกหมุนออก เออเจ๊เขาเปรียบเป็นหมู
เฮ้ยช่วยจำหน่อยเว้ยโต้เฮ้ย
ตัวยักษ์ตัว
ช่วยจำหน่อยเว้ยช่วยจำหน่อยเว้ย
โตโตมาเสียบนี่มาเสียบนี่
ช่วยจำหน่อยเว้ย
ทำไงทำไง
โอ
ช่วย้จำหน่อยเว้ยช่วยจำหน่อยเว้ยเฮ้ยสู้หน่อยเว้ยสู้หน่อยสู้หน่อย
บอกแต่มือพัฒนาเลยวะโอ้
สู้หน่อยสู้หน่อยเอ้
โอ
ยโต้โต้เอาดินี่เร็ว
เอาไปเอาไปเอาไป
เออแล้วเข้าไปลุมลุมลุมโอ้ยกำลังจะมาแล้วเย็ดเจ้เฮ้ย
แค่เรื่องนิ่งเลย
กำลังจะมาจะมาแล้วโอ้โหจะว่าก้มขาไว้
เยี่ยมเยี่ยมปัดเด้เขาเอง
ตีเบาๆตีเบาๆหาเหลี่ยมเยอะกระชากเยอะ
แก้เนี่ยแก้เนี่ย ปัดอยากแล้วเขาต้องทำเราแก้เนี่ย ลุกแล้วก็ แต่นะเขาก็ตีเลยล่ะตายเรา
อ่าแข็งไว้แข็งไว้
สอดสอด
แจมใกล้ยิงใกล้นั่นแหละคอยช่วยโต้เลย
ใจเขาดึงได้ถ้าเขาก็จบได้ว่าเขา
เออไว้ โยกไว้
ไม่มีอะไรเลย
โยกไว้ หมุนดีๆตีเบาๆหาเหลี่ยมตีเบาๆไม่ต้องรีบตีไม่ต้องรีบตีตีเบาๆ อ่า
พอได้แก้พอได้แก้
ไปดึงขอแล้ว
โมเตอร์สนใจท่านใดสนใจก็ทักมาครับพอได้แก้อยู่
อย่าหันโดนอย่าหันข้างให้เขาดิ
ดันก็เชือก ดันก็เชือกดันก็เชือก
หกสิบลงหกสิบลงมา
ไม่ได้เปรียบ ต่อเนื่องต่อเนื่องเออเขาต้องต่อเนื่อง
พอได้ซอยกันอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิไม่ไม่หาขาถูกอ่ะ
เพชรน่าจะรวยเพชรออโต้
เอาไม้เอาไม้นี่นี่นี่
ต้อง
มึงดูดิ
แล้วก็มวยลาวมาเสริมอีกสอง
มึงล็อกได้อย่างนี้ดิมึงดูขามึงดิ
สอนไปสอนไป
นี่เขาก็ล้มแล้วดิ
เจ็บเจ็บได้ไหม
เอาไม้ไอ้นี่ท่าแรกมานี่มานี่ นี่นี่นี่ท่าอีกท่าหนึ่งเห็นไหมมึงล็อกได้อย่างนี้ดิ
เจ็บเจ็บได้ไหม เอา
มึงพลิกมาอย่างนี้เขาล้มแล้วดิ
เจ็บได้ไหมสอนไป
เห็นไหมมึงไม่พลิกเองมึงไปกอดทำไมล่ะโอ้ยเอาเร็ว
เนี่ย มึงจำไว้เด้อมึงจำไว้เด้ออาจารย์สอนมายังอ่ะ
ตายตายไม่มีเหลี่ยมเลย
เออกำแบบนี้
ไปจะไปมุดหัวทำไมล่ะ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้หมดเลยเขาคอหักอ่ะ
ไป มุดให้เขากดหัว
เขาตีข้ามมึงเลย ถามก้นข้ามครับ ก้นใจเข้ามาเลย
ไอ้เว้ยดีเร็วๆผมว่าหัวไว้
หัวต้องสูงเลย
ใกล้ใกล้ไว้
อ๋อมึงก็บ่สอนมึงก็บ่ยืน
ไว้ กอดเก่งไว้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 ไว้เก่งไว้
ตรงขึ้นสอดที่ละเออ มึงให้เขาลากยังอ่ะ
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไล่แขนอย่างเดียวแขนอยู่ในแขนอยู่ในไม่ต้องรีบตี
ไปว่าขอสอบ
แขนอยู่ในก่อนเออ
เขาเจ็บเปียก
ขาก้มๆอย่าให้เขาสอดได้เราสอดได้แล้วอย่าให้เขาสอดได้
ไปสอบได้จัง
ล็อกไว้ล็อกไว้
ก็ถึงว่ามึง
โอ้ย
ดันมาแมน
เออก้มไว้ก้มเอาเอาดิเอาดิ
ซ้ายล็อกขวาดัน
มือมือใช้กันได้ได้เออ
ซ้ายล็อกขวาดันถ้าไม่ได้เปรียบไล่ไหม
สอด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 กัน
เอา
แย่งคอกันแย่งคอกัน
เอาดิเอาดิ กระชากกระชากหมุนกระชากโอ้ย หมุนไปเร็ว
ซ้ายล็อกขวาดัน
ไป
เสียเปรียบแล้วเปลี่ยนมือ
ไปตีเบาๆเลยเจ็บตีเบาๆ
ล็อกไปล็อกไป
อย่าขัดขาอย่าขัดขา ตีกระติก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  เก็บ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 เร็ว เอาแขนใส่เลย
เอาความจริงเอาความจริงให้เกียรติความจริง
ไว้
สอดคอสอดคอแย่งคอไม่ต้องไปขวางย่องแย่งคอกัน แย่งกดคอลงมา
ต่อที่สามสิบหนึ่งไป
เออย่ามศกจังขวางย่ามศกจังขวาง ตอนนี้แย่งคอกันก่อนเอาคอให้แข็งก่อน
ซ้ายซ้ายล็อก
เอาดิโต้ไปดิขามึงขบเขาล่ะมึงล็อกได้ไปดิขา ขาขบเข้าไปแล้วเลย ขบข้างนี้เลย
พอได้แก้ครับทักมาทักมาพอได้แก้อยู่
ไปตรงไป
โมเตอร์มวยขาดมวยเสริมทักมา
เร็วหมุนเร็ว
ไม่ได้เปรียบหันไป
ไปเร็วเร็วอ่าหมุนไว้หมุนไว้หมุนไว้นั่นแหละโอ้หมุนไว้หมุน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 เออหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหมุนซ้ายขวาเอาไปดิไปดิ
เสียเปรียบ
เอาช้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 านะมึงช้าช้าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
การแล้วกินตัวอะไร
ลากตัวเลยแนมอ่ะ ลากกิน
โปรโมเตอร์ผู้ท่อนท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับเด้อ
ยาฆ่ายาไป
พอได้แก้อยู่พอได้แก้อยู่มีหลายรุ่นอยู่
เอา เริ่ม เอาเลยเอาเลย
พอได้แก้อยู่หาหกตัว
ไปนี่นี่ไปนี่ ไป เข้าเลยโดดเข้าใส่เลย เอาโดดไปช่วยลงเลย ใครว่างเข้าเลย ไปเลยลงไปหมดใครว่างเข้าเลยเห็นใครว่างเข้าเลย
พอได้แก้อยู่